กราบสวัสดีคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ สำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอที่ซาโจ้อัดไว้ตรงนี้อยู่ ก็ ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนรอบนี้หนักมากๆครับ หนักในเรื่อง วัตถุดิบนะครับ ก็คือถ้าถามว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็คงพังกันทั้งโลกกลมๆใบนี้แหละครับ แย่ไปหมด แต่หนักๆสำหรับผมนี่ทำร้านอาหารญี่ปุ่นประเภทบุฟเฟ่ก็อยากจะนำแจ้งนำเรียนให้ลูกค้าทราบว่า ผลกระทบรอบนี้ที่ตามมาหลักๆ ก็คงเป็นพวกวัตถุดิบที่นำเข้าจาก ยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนักที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นตับห่านฟุยกากูดิเวอร์มาจากฝรั่งเศส หรือพวก ฮังการีพวกนี้ไอ้ตัวนี้กระทบหนักแน่พอมาจากยุโรปแล้วก็พวก ปลาแซลมอนนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือวิตกกังวล กับการขายบุฟเฟ่ ตับห่าน ซึ่งจะกระทบหนักมากๆก็ตัวบุฟเฟ่แปดเก้าเก้านะครับ เพราะว่าด้วยราคาที่มันไม่สูง และมันมีตับห่านซูชิอยู่ในนั้น คือเราต้องบอกตรงว่าถ้ามันอยู่ได้เราไปต่อ ถ้ามันอยู่ไม่ได้เราก็ต้องหยุดนะครับ สิ้นเดือนนี้เราอาจจะต้องหยุด ถามว่ามันหนักมากขนาดไหนเราต้องดูว่าความยืดเยื้อของสงคราม รัสเซียกับยูเครนมันจะหนักขนาดไหน แต่ถ้ามันจบง่าย ผมว่าเราก็จะรอด แต่ถ้ามันยืดเยื้อไปแน่นอนครับ ไม่มีไม่มีเจ้าไหนสามารถแบกได้นะครับ ด้วย อยากให้ดูเรื่องราคากับวัตถุดิบนะครับ เพราะว่าผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่อง วัตถุดิบ อย่างเนื้อมาจากออสเตรเลียตอนนี้ก็สูงขึ้นแล้ว กระโดดขึ้นสูงมาก เนื้อมาจากออสเตรเลีย พวกตับห่านพวกนี้หนักๆก็คงเป็นตับห่านนะครับ กับปลาแซลมอนที่ส่งตรงมาจากยุโรป คือวัตถุดิบตัวไหนถ้ามาจากยุโรป ถ้าตัวไหนมาจากญี่ปุ่นโดยตรง ด้วยเราเป็นบุฟเฟ่ที่ใช้วัตถุดิบหลากหลายนำมาทั่วโลกเลย สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่อง เอ่อคอสที่มันไม่สามารถจะควบคุมได้ ผมเชื่อว่าเรายึดความถูกต้องควบคุมเป็นไปนะครับ ปกติเราประกอบการร้านอาหาร เราก็ไม่ได้ว่ากำไรจะสูงมาก แต่ถ้ามันไม่ไหวเราต้องแจ้งกันนะครับ บุฟเฟ่แปดเก้าเก้า นะครับ ผมย้ำตัวแปดเก้าเก้าในที่ผมห่วงกังวลมาก ตัวห้าเก้าเก้าเราก็ไม่ได้ถือว่าเราใช้ใช้มาก ตัวแปดเก้าเก้าเราใช้เยอะมาก เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ ฟุยกาตับห่านข้าวน้อยก็ไม่ผิดครับ มันเป็นบุฟเฟ่ที่เจาะจงเฉพาะกับ วัตถุดิบตัวตับห่านโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบ ผมต้องพูดตรงๆนะครับว่าด้วยราคานี้มันมีปัญหาในเรื่อง คือมันไม่เหลือ ถ้ามันขึ้นมาสูงขนาดนี้ เราก็ต้องเรียนว่าถ้ามันไม่ไหว เราจะ แจ้งท่านอีกรอบหนึ่งนะครับซาโจจะแจ้งด้วยตัวผมเองว่าแปดเก้าเก้ามันอาจจะไม่ไหวนะ เราต้องมาบอกกันตรงๆนะครับ เราจะพยุงกันไป คือมาล็อตนี้ ราคากระโดดขึ้นมาอีก สามสิบถึงสี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ราคาตับห่านเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่ที่ชอบทานบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วจะเข้าใจว่า ทานตับห่านซูชิได้ราคาประมาณนี้ อย่างผมขายอยู่แปดเก้าเก้าเนี่ยนะครับคุณลูกค้าจะเข้าใจเลยว่า ราคามันมันไม่ได้สูง ฉะนั้นพอราคามันกระโดดขึ้นไปสูงเนี่ยปุ๊บคือมันเจาะไปโดยตรงเลยแต่ตัวหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าถามว่าเขาเขาโอเคเขาไปได้ราคาที่เขา เขาสูงกว่าแปดเก้าเก้าแต่ห้าเก้าเก้าเราไม่ได้ใช้เยอะไม่กระทบมาแต่แปดเก้าเก้านี่เราต้องย้ำบอกว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงสจจะรีบแจ้งนะครับก่อนก่อนปิดปิดตัวนี้ไปถ้ามันหนักจริงๆนะครับผมขายของผมเอาตรงไปตรงมาอยู่แล้วขายได้เราก็ขายได้ขายไม่ได้เราจำเป็นต้องปิดต้องเปลี่ยนแปลงเราอาจจะเหลือแค่ห้าเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าก็ได้นะครับแต่จะให้ผมไปปรับ แปดเก้าเก้าขึ้นไปอีกผมก็กระไรอยู่นะครับต้องขอ พิจารณาไต่ตองดูแต่แน่ๆคือบุฟเฟ่ต์ตัวนี้หนักแล้วครับตอนนี้ กระทบหนักมากนะหนักจริงๆนะครับก็ต้องกราบเรียนให้ทราบ คุณลูกค้าจะได้เข้าใจเราตรงไปตรงมาเข้าใจกันนะครับว่าอันไหนเดินได้เราก็เดินไหนเดินไม่ได้เราก็บอกกันนะครับอยากให้เราทุกฝ่ายอยู่ได้พนักงานก็อยู่ได้ตัวร้านก็พออยู่ได้ลูกค้าก็